พี่น้อง เบิ่งดู คนมาเล เอารถเคี่ยงสิไปเที่ยวไสก็ เชียงของ เชียงแสนซั่น
เชียงแสน
แต่ขี่มอไซค์มาตัวเล็กนิดเดียวนะ แต่ละคนน่ะ ลุงบูก็ไม่อ้วน มาเบิ่งบ้านหลานชายจ้ะ รีวิวบ้านไอ้มอด เออ ไอ้ซอบ นี่รถดูด <laughs> จอด ช่วงนี้บ่มีงาน แต่ว่าสิเฮ็ดโรงรถ นี่จ้ะ จ้ะ มารีวิวอันบ้านซอบ บ้านน้องไอจีนำกัน ยายแววก็บ่ได้มาโดนแล้ว ตั้งแต่เฮ็ดปลูกหลุมเสาเนาะ
ไหน ไป
เออ
นี่แหละ เข้าห้องน้ำ สวย นี่ กระเบื้องสีนี้ กระเบื้องดำ เมื่อก่อนบ้านเราจะใส่กระเบื้องดำนะ แต่ว่ามันแพงนะครับ แพงก็เลย เออ เอาเปลี่ยนนู่นสว่าง อันนี้ก็ เนี่ย เขาบอกว่าสตาร์ทอย่างนี้มันสวย
มันเหมือนแตกนะ เป็นรอย
นี่ห้องครัว
ห้องครัวเล็กๆ ประตูบานเลื่อนนะลุงบู ประตูเลื่อนนะเนี่ย มา ขึ้นมาเบิ่งดู ขึ้นมาเบิ่งบ้านหลานชาย
โอ้ สวยอยู่นะ เตาแก๊สเนี่ย
ลุงบูว่างามซั่น กระเบื้องสีเนี่ย
นี่ เมื่อก่อนบอกให้เอาแบบนี้แหละ ที่มาเรียน เมื่อก่อนสมัยก่อนมันไม่มีเนาะ ลายแบบนี้ เนี่ย สวย
สี่ห้องนอนเลยเหรอ
สี่ห้องนอน
โอ้ สี่ห้องนอน
แต่มันไม่ทำห้องน้ำในตัว
เออ
มันบอกว่าเวลาคน
อันนั้นก็มีระเบียงหน้าบ้านนะ นี่ห้องโถง มีสี่ห้องนอนพี่น้อง ยายแววมาแต่โดนแล้ว ตั้งแต่ขุดหลุมเสาก็บ่ได้เข้ามาจักเทื่อ ห้องน้ำ
สวย นี่ นี่ห้องอาบ
ห้องอาบแบ่งโซน
แบ่งครึ่งกัน นี่เวลาญาติอะไรมาก็นอนได้หลายห้อง สี่ห้อง นี่ก็
สี่ห้องนอน
ทีวีไง
เนี่ย ไฟ
ไฟมันใส่มันสวย
นี่เสร็จแล้วนี่
เสร็จแล้ว
แต่ว่ารออะไรนะ
มันรอทำรั้วก่อน
รอทำรั้วหน้าบ้าน
ไม่
ก็เหลือเฟอร์นิเจอร์
เออ นั่นน่ะ ความจริงก็อยู่ได้
อยู่ได้ เสร็จแล้ว ไฟอะไรก็เสร็จหมดแล้ว
ก็เหลือมาทำความสะอาด เอาของเฟอร์นิเจอร์ เอาเตียง เอาอะไรเข้าเลย
แสดงว่ามันจะอยู่ห้องไหน ห้องนี้มั้ง
ห้องนี้
ห้องแรกมันกว้าง
แล้วก็ห้องนี้จะเป็นห้องแต่งตัว
อ๋อ
ตู้เสื้อผ้าจะ
ตู้เสื้อผ้าจะไว้ตรงนี้หมดเลย
จะไม่
ไม่เกะกะห้อง
ไม่เกะกะ เราจะเอาเตียงอย่างเดียวไว้ที่นี่
สวย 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 สุดยอด
นี่มันเตรียมแอร์ไว้เรียบร้อยแล้ว
เออ ดูแอร์ไว้แล้ว ติดแอร์ก็คือไม่ต้องเจาะเลยไง
ไม่ต้องเจาะ
ทำให้เรียบร้อย นู่นทำที่ว่าใส่แอร์
อันนี้บ้านหลังนี้
กว้างอยู่เนาะ
มอดทำเหรอ
อันนี้มอดไม่ได้ทำ
เออ อันนี้
แล้วมาเบิ่งบ้านหลานชายเรา สิไปเที่ยวเชียงของค่ะพี่น้อง ผัวเมีย บอกเอารถใหญ่ไปก็บ่ไป บ่เอา ไปแล้ว สองเฒ่าเดินทางละ เดี๋ยวสิแยกย้ายกันแถวถนนสาย 3A เด้อจ้า ยายแววสิให้เบิ่งถนน จากบ้านน้องไอจีไปถนนสาย 3A ไปบ้านยายแววจ้ะ เบิ่งทางไปนำกันเนาะพี่น้อง ตัวน้อยปะ สองผัวเมียนี่ ส่ำวัยรุ่นนะเลิศ ดันกันเลย เอาออกมาจากมาเลเซียไหม รถเคี่ยงไหม มาฮับเอาเมียไหม มื้อนี้สิไปเที่ยว บ่ยอมเอารถใหญ่ไปไหม เดี๋ยวรถเคี่ยงไปเที่ยว โอ้โห พี่น้อง คักใจ ใจคักขนาด สิแยกกันหม่องแยกนี่เด้อจ้าพี่น้อง ยายแววสิบ่ไป ยายแววสิกลับบ้านจ้า ปู่บูกับย่าพาจะไปเที่ยวเชียงของ เชียงแสน แม่สายจ้า <coughs> สิแยกกันนี่ละ โอเค บ๊ายบาย <laughs> รอไฟแดง รอไฟเขียวพี่น้อง แป๊บๆ แล้ว ไป บ๊ายบาย เดี๋ยวเราเดินทางต่อจ้ะ กลับบ้าน แยกย้ายกับเจพาแล้วก็มาผัดหมากแตงเด้อพี่น้อง ผัดหมากแตงให้ทวดกินข้าว ต้มไก่ คั่วขี้ปลาเหลือเมื่อคืน แซ่บปะทวด
ขี้ปลาอย่างเงี้ย
กินข้าวเอาซ้อนกับส้อม กินบ่คือหมู่ดอกเด้อ บ่แม่นส้อมกับส้อม เอาส้อมกับซ้อน แซ่บบ่ เอิ้นเอฟซีกินข้าวนำแน่
แซ่บอยู่
เออ
เด้อ กินข้าวเด้อ
แม่แตง กินบ่วง
เอาถนัดจังซี่ซั่น กินข้าวสองคน น้องนั่งคนละฝั่งพี่น้อง ตาเบ็ดนั่งฝั่งหนึ่ง ทวดนั่งฝั่งหนึ่ง แล้วละติหว่านข้าว
มาแล้ว ข้าวหว่านมื้ออื่นแล้วเนาะ ข้าวเหลือครึ่งหนึ่ง หว่านครึ่งหนึ่ง หว่านแล้วสามไฮ่ ให้เวลาเข้าเลย
ซ่อมข้าว บ่แม่นซ่อมดอก หว่านใหม่
หว่านเบิ่งข้าวดี ข้าวก็งามเลย ซ่อมมานะ ไม่ได้ซ่อม เอาก้าไป
มันจักไร่อะ 5 ไร่
บ่ แถวนั้น
เกือบ 10 ไร่มันกะ รวมเบิดซุท่งนะ
ว่ากัน มันน่ะ เขาดีดปามยากขนาดไม่ใช่ เขาดีดหมู่ เขาดีดอยู่ เห็นแต่ภาคกลาง บัดหน้านั้นนี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้เลย ขาวเป็นทิว
ท่องเที่ยว งามกับบ่งาม
โอ้โห เหลียวไปขาวเป็นทิว ว่าถนน โอ้ อย่างนี้นั่น โอ้ เขาดีด ดอกเขาดีด ถึงสีแดง ถึงสีขาวไหม ถึงเวลามันน่ะ ตอนบ่ถอกก็ยังบ่แสดงดอกเนาะ เขียวคือเขา
งามกว่าเขา
แล้วน้ำซ้ายได้ 160,000 ลดไป 30,000 เป็น 670,000 เดี๋ยวนี้ 130,000 พลาด ได้คืนมา
คลิปนี้ยายแววขอลาส่ำนี้ก่อนนะจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องยายแวว channel พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า
คนสิงคโปร์ก็ไป วัฒนมา